โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดเดิมเพิ่มเติมคือผมกลับมาจากการไปทรมานแสนสาหัสแล้ว ไม่ใช่หรอกประเด็นคือผมกลับที่จริงผมกลับมาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะที่จริงเมื่อวานผมก็กะจะอัดนะแต่ เคลียร์งานที่10 วันไม่ได้เคลียร์ก่อน ก็กะจะเคลียร์ให้เสร็จแล้วมานั่งเล่นเนี่ยนะ โอเค ไม่ใช่มีอะไรมากหรอกที่จริงผมก็กะอยากจะเล่านะแต่เรื่องที่ผมไปเจอมันนานก็เลยไม่คิดกะจะเล่าอ่ะ กลัวพวกคุณเบื่อโอเคนะ รู้ไว้ว่าผมกลับมาแล้วโอเคไปหาสตรีนกันแป๊บนึง นี่คุณพี่จะเอาใช่ไหมครับ คุณจะเอาใช่ไหมฮะ มาดิ กูขอปลดปล่อยเลยวะกูไปเจอมาเนี่ยหนักเหลือเกินไอ้ที่ป่าเนี่ย โอ้ย โอ้ยอย่าพึ่งไอ้ยุงอย่าพึ่งกูขอแป๊บนึง อ๋อ แม่งเอ้ย10 วันไม่ได้เล่นสเต็ปอะไรกูหายไปเกลี้ยงแล้วล่ะ ปกติจากไม่มีก็กลายเป็นไม่มีแล้วอ่ะอย่าไปแดก มาดิ เดี๋ยว มึงลายต่อไปไอ้ยุงโอ้ย สะกิดเหรอเป็นแค่ยุงลายแท้ๆ แม่งก็ตีไม่หายสักทีวะ โอ้ยเอาใครเนี่ยโอ้ย โอ้กูจะตายกูจะตายตายตายกูตายกูตาย ไอ้พวกยุง มึง มาดิ เสียงไม่เป็นอะไรก็เนี่ย นี่เหยื่อกู เหยื่อกูเหยื่อกู เจ้าเหรอมึงเจ้าเหรอมาดิมาดิดิ กวนตีดักกวนตีเหรอมึงอ่ะกวนตีเหรอมึงมึงกวนตีเหรอมึง นี่ไง นี่ได้ปลดปล่อยได้เป็นสะใจวะ กล้าเลงเหรอ มานี่สิมา นี่สิน้องชาย ขอขวดเต็มเต็มหน้าหน่อย มานี่ มา อยู่วะ ลงมา ไม่ตีอะมึงอะไม่ตีเหรอไม่ตีอะอยู่ไหน ไอ้ยังลืม skill ลืม skill ไอ้ยังลืม skill ตัวละคร ไปดิ แม่งเอ้ยอันตีอะมึงอะ เฮ้ย การเหรอมึงอะการเหรอ การเหรอไปดิ ไปดิ ไปดิ จะตีไม่ได้แล้ว อันนี้มาเล็กโอ้ยแม่ขัดใครขัดโอ้แม่ขัดแม่เลย แม่ขัด skill โอ้โห นี่เด้นี่มาดิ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  มาดิ ขัดขัด ขัดขัด โอ้ยขัดใจไว้สะใจไว้ กูไม่ได้พูดมาตั้ง5 วัน ต้องอยู่คนเดียว ไอ้ปากไอ้เหี้ย แม่ง สะใจไหม เอา โอ้ยเอากูไปตีไข่ร่วงเอา เน็ตมึงไม่ดีหรือเน็ตกูกากวะ แม่งกระตุกเยอะ แกจะตายแกจะตายเหยื่อกู หยิบดิ เฮ้ย เหยื่อกู อีมันเหยื่อกู กูขอปลดปล่อยอารมณ์หน่อย ขาดขาดเอายึดตัวตีนโอ้ย อ้าวอ้าวโอ้ย อ้าวอ้าวอ้าวสะกิดกันอย่างงี้อ้าววืดวืด รออยู่กูรออยู่ยิงไปยิงไปเอาใครเนี่ยไอ้เหี้ย มึงกล้าสะกิดเอา โอ้ย ไม่เงยโอ้ไปแล้วกูไปแล้วอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ มาดิ โอ้ยตกใจ โอ้ยใจเย็นพี่ขอใครเครียดก่อนพี่ยังไม่อยากเครียด อย่าเข้ามา พี่ขอใครเครียดก่อน อ้าวเป็นไรอะเนี่ยอ้าว เป็นไร อยู่นี่อยู่นี่เป็นไร เป็นไรเหรอ เอา ต้องรีบเก็บ ulti อยู่ไหน ต้องรีบเก็บ ulti เลยไม่งั้นกูได้เครียดแน่ แม่งเอ้ยจะมาใครเครียดสักหน่อยสักใบอ่ะ แป๊บนึงขอเก็บ ulti ก่อน เก็บ ulti ก่อน ไม่นะไม่นะเดินได้ปกติแล้วไม่นะไม่นะขอเก็บ ulti ก่อนขอเก็บ ulti ก่อนสิ มาดิ มาดิ สิ อ๋อ โอ้ย มาดิ เฮ้ย นี่เลยมาดิมาดิอยู่ไหนลูกไหนลูกไหนลูกไหนโอ้ยเอาใคร โอ้ย ใครวะ โอ้ย โอ้ยมาดิ มาสิมาสิ สู้บอกเลยโอ้ยอย่ากันสิ โอ้ตายตายโอ้ยตายตายกูตายกูตายโอ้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  เอาแหลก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  แหลกกระดอง โอ้ย มันอะไรวะเนี่ย โอ้ อย่า frame rate ร่วง มึงอะไร มาดิ ลากแม่งเลย เฮ้ยใครเขียนเป็นไงสนุกเว้ย เล่นตีคนเนี่ยสนุกเว้ย ไปดิ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไปดิ มาดิมึงเข้ามามึงเข้ามาดิ มาดิ ผ่านก่อนแล้วตอนนี้ขอผ่านหน่อย มึงไปไหนเล่าลวงไหนลวงไหน เอาใครไอ้เหี้ยไม่โดน ไป นี่ไปแล้วไอ้เหี้ยลากกูจะหมดละลากกูจะหมดละไอ้เหี้ยหนี สองสองสองแม่งไม่ทัน ไม่จบอ่ะมึงอ่ะโอ้ยโอ้ยมันไม่จบโอ้ยมันไม่จบ ไม่จบเหรอไม่จบเหรอวะ เอา โอ้ย ทำไม มึงมันวาบวาบ ไป มานี่แม่งเสือกกาไก่นะมึง มาดิมาดิ เดี๋ยวทำไมมันเหมือนมันวาบวะ อ๋อ เสียงกูหายแก ชิบหายโอเคท่านผู้ชมผมขอจบคลิปนี้กันนะผมมาเล่นเพื่อให้ขาหายคลายเครียดแล้วเนี่ยผมโคตรเครียดเลยตอนไปบวชน่ะเครียดไปสุดๆอ่ะคือเขาไม่ให้พูด5 วันน่ะ5 วันพูดไม่ได้อ่ะโอ้โห แล้วโคตรน่ากลัวเลย ที่ผมไปบวชเนี่ยมันไม่ใช่วัดนะ แบบบนภูเขาเลยอ่ะ บนภูเขาไม่มีวัดไม่มีอะไรเลยอ่ะ มีแต่กฎอ่ะ โคตรเครียดเลย กลัวก็โคตรกลัวเลยเหมือนผีแถวนั้นแม่งก็เฮี้ยนเหลือเกินแม่งมาทุกวี่ทุกวัน ไอคนที่แบบมันไม่นามแบบไม่เชื่อแบบไม่เชื่อเรื่องผีไม่เชื่ออะไรผมรับรองเลย ไปที่ที่ผมบวชเนี่ย รับรอง 100% ทั้งเห็นทั้งรู้สึกเลยอ่ะ โอเคโอเค ผมมาเพื่อแค่ปล่อยอารมณ์แค่นั้นแหละโอเคท่านผู้ชมผมขอจบคลิปนี้ก่อนนะ โอเค bye.